ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับโอเคเพื่อนๆวันนี้เป็นพระจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อ่าเป็น ชุดใหญ่เลยนะครับมีทั้งหมดห้าองค์แบบนี้นะเพื่อนๆอ่าเป็นของวัดตะบองนะครับอ่าโอเคเลยนะเดี๋ยวเราก็จะมาส่องดูทั้งหมดห้าองค์นี้แหละนะเพื่อนๆแต่ผมจะทำเป็นแยกคลิปดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าทำรวมห้าองค์เนี่ยคลิปจะยาวเกินไปนะประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีแบบเนี้ย อ่า มันจะยาวเกินไปนะเพื่อนก็ขออนุญาตทำเป็นแยกองค์ดีกว่านะครับอ่าโอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูล็อกเก็ตกันก่อนนะเพื่อนๆเป็นล็อกเก็ตของอ่าหลวงพ่อจันทร์นะครับวัดตะบองนะอ่าโอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับโอ้โหเพื่อนดูดิ อ่าสมเด็จนี่น่าซองเหรียญน่าซองมากนะครับก็รอติดตามนะครับเป็น คลิปคลิปเป็นตอนๆไปเดี๋ยวผมก็จะเขียนตอนไว้ให้ชัดเจนนะครับว่าตอนไหนผมทำก่อนเป็นตอนที่หนึ่งตอนที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านะครับ โอเคนะเพื่อนๆขออนุญาตทำแยกคลิปจริงๆนะก็อยากจะทำให้อยู่ในคลิปเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าเราทำคลิปเดียวกันเนี่ยโดยห้าองค์ทั้งหมดนี้เลยนะเพื่อนๆ อ่าคลิปจะยาวเกินไปและอาจจะไม่ได้คุณภาพด้วยนะครับอ่าก็ขออนุญาตทำเป็นแยกคลิปดีกว่านะเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูล็อกเก็ตกันก่อนนะอ่า โอเคนะเพื่อน นี่ครับก็เป็นกล้องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับอ่าค่อนข้างแข็งนะแบบนี้แข็งนะครับเนี่ยแข็งนะครับเพื่อนๆไม่อ่อนนะแบบนี้เห็นไหมจะคล้ายๆอ่าเป็น อ่ากำมะหยี่นะครับแบบนี้อ่า สีแดงสวยงามนะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับอ่าดูคร่าวๆก่อนกันนะเพื่อนๆเห็นไหม อ่าเป็นเหรียญนะครับอ่าเป็นสมเด็จพิมพ์ปกโพ สมเด็จพิมพ์ประธานนะ โอเคนะครับ เพื่อนประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูองค์นี้กัน อ่าอันนี้เป็นรูปของหลวงพ่อจันทร์นะครับ วัดตะบองนะวตบเนี่ยเขานะจะย่อมาจากวัดตะบองนะครับเดี๋ยวเรามาส่องดูนี่ล็อกเก็ตแท้ๆเนี่ยเขาเป็นลักษณะอย่างไรนะเพื่อน นี่ครับ อ่าเพื่อนเห็นไหม อ่า เห็นไหมครับ เพื่อนๆสังเกตสังเกตลักษณะหูนะครับเห็นไหม อ่าพอเราส่องลงไปเนี่ยหูลักษณะอย่างไรนะครับมีการเชื่อมนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ หูกับล็อกเก็ตเนี่ยแยกส่วนกันนะครับ ก็คือมีการทำแบบยุคก่อนคือเป็นข้างกระบอกเนี่ย หูจะเชื่อมแบบนี้นะครับแต่อันนี้เป็นล็อกเก็ตนะอ่าเขาอาจจะทำตัวล็อกเก็ตมาก่อนนะครับแล้วไปเชื่อมหูที่หลังนะครับเพื่อใช้ในการแขวนอะไรประมาณนี้นะเพื่อน สมัยก่อนเนี่ย อ่าเขาก็จะทำให้สามารถแขวนได้นะยังไม่มีการเลี่ยมกันน้ำเนี่ยเขาก็จะต้องมีห่วงนะเพราะว่าทำล็อกเก็ตมาเนี่ยไม่มีห่วงก็แขวนไม่ได้ใช่ไหมเพื่อนๆ อ่าพอทำล็อกเก็ตมาห่วงยังไม่มีก็ไปเชื่อมห่วงซะนะแบบนี้เห็นไหม อ่ามีการเชื่อมนะครับ อ่าการเชื่อมแบบนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นพระเหรียญนะก็จะเป็นครอบกระบอกนะพอเป็นครอบกระบอกเนี่ยก็จะเป็นยุคแปรสู่ลงไปแล้วอ่ะจะค่อนข้างเก่าพอสมควรเลยสำหรับข้างกระบอกนะครับ ที่เป็นหูเชื่อมแบบนี้นะครับแพงทุกเกือบทุกเหรียญทุกหลวงพ่อนะเพื่อนๆส่วนน้อยจริงๆเนี่ยที่จะไม่แพงนะเพื่อนๆอ่าถ้าพบเห็นการเชื่อมหูแบบนี้นะครับอ่าที่เป็นเหรียญนะที่เป็นข้างกระบอกข้างเรียบอ่ะเพื่อนๆก็ แพงเลยแหละ <laughs> น่าศึกษาน่าน่าส่องด้วยนะสำหรับพระข้างกระบอกนะเป็นพระยุคโบราณนะครับ อ่านี่ครับ รูปหลวงพ่อท่านนะหลวงพ่อจันทร์นะครับ อ่าอย่างที่ผมบอกไปหลายคลิปนะพระนอนกล้องมาเนี่ยถ้าเราหยิบออกจากกล้องแล้ว อ่าไม่มีการเช็ดล้างเนี่ยเพื่อนๆจะพบคราบกำมะหยี่ที่เหมือนกับคราบในกล้องนะครับเห็นไหม อ่าเนี่ยมีรอยกำมะหยี่หลุดล่อนมาติดอ่าหน้าล็อกเก็ตนะครับเห็นไหมครับอ่าเป็นคราบสีแดงๆเป็น อ่าซาสีแดงๆอ่าเป็นเส้นๆนะเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมข้างๆนะครับ อ่าจะเป็นเส้นเดียวกับใน อ่ากล้องกำมะหยี่ในกล้องเลยนะแบบนี้นะเพื่อน เอ่อ เห็นไหมครับ โอเคนะครับสำหรับล็อกเก็ตอันนี้ก็ ดูง่ายนะครับดูง่ายอ่ะ เห็นไหม สีอะไรพวกนี้ล็อกเก็ตเนี่ย ด้านหลังเนี่ยเห็นไหมเขามีการ ปั๊มยันลงไปนะเพื่อนๆเห็นไหมครับยันก็ต้องเด้งลึกคมชัดนะเห็นไหม ไม่เบลอนะ เออแล้วก็มีอีกอย่างเพื่อนสำหรับล็อกเก็ตที่เป็นตัวถังแบบนี้นะครับ อ่าที่มีการอ่าปิดถังแบบนี้ผมสงสัยนะใครเคยแกะของหลวงพ่ออะไรหรือว่าอ่าเคยมีประสบการณ์อ่ะอยู่ๆพระหลุดล่อนออกมาแล้วลองแงะดูข้างในเนี่ยเพื่อนๆแต่ผมไม่กล้าแงะนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนเพื่อนๆว่าใครมีประสบการณ์เนี่ยบอกเล่าหน่อยนะครับผมก็สงสัยนะ เป็นสิ่งของที่มีพุทธคุณนะของหลวงพ่อแบบสิ่งของวิเศษที่หลวงพ่อเขาอาจจะให้คนที่ทำเนี่ยใส่ลงไปด้วยด้านหลังตัวถังนะครับใครมีประสบการณ์เนี่ยก็ร่วมบอกเล่าหน่อยนะครับผมสงสัยมานานแล้วนะครับว่าไอ้ล็อกเก็ตที่เป็นตัวถังแบบนี้นะที่มีปิดหลังแบบนี้ที่เขาพยายามจะ มีอะไรปิดๆไว้อย่างเงี้ยครับ เวลากระเทาะออกมาแล้วเพื่อนๆเห็นด้านในอะไรพวกนี้เขามี ของวิเศษของหลวงพ่อเนี่ยใส่ไว้ด้านหลังหรือเปล่าก็ร่วมคอมเมนต์ไว้หน่อยนะเพื่อนๆผมก็สงสัยนะครับ สงสัยมานานแล้วแหละ ลอคเก็ตแบบนี้นะครับเพื่อนๆว่ามีของของหลวงพ่อเนี่ยที่เป็นของวิเศษเนี่ยใส่ลงไปเปล่าไม่ว่าจะเป็นแผ่นจานยันต่างๆนะครับ ใส่ได้นะเพื่อนแบบเล็กๆแบบนี้แล้วก็จานลงไปนะครับ สงสัยนะใครมีความรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับร่วมกันศึกษาเพื่อนๆร่วมกันศึกษานะครับ นี่ครับ แต่สำหรับวันนี้เราก็มาดูเป็นลอคเก็ตห่วงเชื่อมนะแบบนี้นะครับห่วงกับตัวลอคเก็ตเนี่ยเป็นคนละส่วนกันนะ นี่ครับ ค่อนข้างชัดเจนเลยนะสำหรับองค์นี้นะเพื่อนๆเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับเห็นไหมคราบกำมะหยี่รอยกำมะหยี่เนี่ย เป็นเดิมๆจากกล้องเลยนะครับ โอเคนะเพื่อนๆนี่ครับ ลงรายละเอียดกันอีกครั้งนะ อ่าก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับก็รอติดตาม อีกสี่องค์ที่เหลือต่อไปนะเพื่อนๆเป็นคลิปต่อๆไปนะครับอ่าก็ ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับโอเคเพื่อนๆอ่าที่ไม่ทำรวมกันเนี่ยแล้วเป็นคลิปยาวเนี่ยเดี๋ยวคลิปไม่ได้คุณภาพนะครับเดี๋ยวผมแบบ อ่าพูดไม่ไหวคอแห้งอะไรพวกนี้เพื่อนๆ อ่า แล้วส่องไม่ละเอียดเนี่ยเพื่อนๆอ่าก็จะทำให้ เพื่อนๆเนี่ย อ่า อ่าโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอ่าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะโอเคครับเพื่อนๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ